ไส้ย่างไข่ทะลักค่ะ
ไก่สอง ไก่ก่อนได้นะคะมะดองบูดองค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ รอไส้สุก รอแป๊บหนึ่งรอให้สุกก่อน ย่างไม่ทันค่ะ โอ้
ไว้ก่อนได้นะคะ
วันนี้มาคนเดียว
ไว้ก่อนได้จ้า
ต้องพยายามถ่ายคลิปลงด้วยค่ะ ไส้ย่างเลือกได้ค่ะ ก็จะได้ทอดซ้ำนี่ละค่ะ
ไว้ก่อนได้นะคะเลือกได้ค่ะ
สวัสดีสวัสดีสบายดีค่ะ นี่ก็ได้เวลา คึกคักอีกแล้วค่ะ นักเรียนเยอะมากเลยค่ะ ทักทายตอนเย็นค่ะ บรรยากาศ 4-5 โมงค่ะ
ไว้ก่อนได้นะคะเลือกได้ค่ะ
วันนี้คนหลายค่ะ
แซลมอนสดๆเลยค่ะจ้า
วันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์วันที่
แซลมอนดองไข่ดอง
15ค่ะ เยอะเป็นจุดเลยค่ะ ใส่ย่างไหมคะ
แซลมอนเลือกได้จ้า200จ้า
เวลา ขายของเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
อะไรดีคะเลือกได้นะคะไว้ก่อนได้ค่ะ
บรรยากาศกำลังคึกคัก เลือกได้นะคะ ไม้ละ12 บาทค่ะ กี่ไม้ดีคะ
กุ้งดองมอนดองไข่ดองค่ะด้วย
มาถามแมงกะพรุนพอมีแมงกะพรุนมาถามกู
ใส่ย่างไหมคะ
ไว้ก่อนได้นะคะแซลมอนเลือกได้ค่ะไว้ก่อนได้นะคะ
พี่น้อง คนเดินคึกคักมากเลยค่ะแต่ละวันก็จะประมาณนี้ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไส้ธรรมดาค่ะ นี้ยัดไข่ ไข่ยัดไส้
เอาน้ำแข็ง
อย่าเลยมันไม่ใจดีอะไรขนาดนั้นหรอก ไม่จริงหรอกกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
เพราะว่าตลาดใกล้บิ๊กซีแล้วก็โรงเรียน พอว่าเลิกโรงเรียนแล้วก็จะลงมาซื้อของค่ะ ช่วงเวลานี้ค่ะ ตอนเย็นๆหน่อยก็จะมีแต่นักเรียน
ก็ลูกมึงดีกูว่าดีกว่าลูกมึงอ่ะ ลูกมึงคนดีกูคนดี
นี่ก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็ขายดีค่ะ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะ แต่ยังเลือกได้นะคะ
แวะก่อนได้นะคะแซลมอนเลือกได้ค่ะ แซลมอนสดๆเลยนะจ๊ะ กุ้งดองมันดองไข่ดองค่ะเลือกได้นะคะแวะได้แวะเลยจ้า
เลือกได้ค่ะแบบไหนดีคะ กี่ไม้ดีคะ
อันนี้สดอะไรดีคะเลือกได้นะคะ